เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 คณะวิจัยโครงการกิจกรรมศึกษาและพัฒนาศักยภาพชุมชนในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับความเสี่ยงของระบบนิเวศการท่องเที่ยวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างยั่งยืน โดยทีมวิจัยด้านการท่องเที่ยวนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สวรรยา ธรรมอภิพล เดินทางลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลผลกระทบการท่องเที่ยวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งผลกระทบทางตรง เช่นภาวะน้ำท่วม ความแห้งแล้ง ที่ส่งผลให้เกิดการหยุดชะงักของธุรกิจการท่องเที่ยว เนื่องจากความไม่แน่นอนในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผลกระทบทางอ้อม เนื่องจากการท่องเที่ยวจำเป็นต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมเป็นสิ่งดึงดูดการท่องเที่ยว กิจกรรมเหล่านั้นจึงอาจได้รับผลกระทบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม ซึ่งเป็นผลกระทบทางอ้อมอีกรูปแบบหนึ่ง โดยในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง คณะวิจัยได้เดินทางไปยังชุมชนนาริมเล ซึ่งเป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่มีศักยภาพทั้งด้านการเกษตร การท่องเที่ยว และทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังต้องการการสนับสนุนอย่างจริงจังจากหน่วยงานภายนอก ทั้งในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์การตลาด การฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ และการเสริมสร้างความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อให้การพัฒนาเกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่าช้างฟื้นฟูเศรษฐกิจ มีสมาชิกประมาณ 20 กว่าคน ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและแม่บ้าน มีผู้ชายร่วมด้วยแต่เป็นส่วนน้อย รายได้หลักของสมาชิกส่วนใหญ่ยังคงมาจากการเกษตรอื่นๆ เช่นสวนยางพารา แต่กิจกรรมท่องเที่ยวช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับผู้สูงอายุที่อาจไม่มีรายได้ประจำ วิสาหกิจชุมชนท่าช้างเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ ปรับตัว และสร้างความเข้มแข็งจากภายใน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นรากฐาน และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน กลุ่มทำผลิตภัณฑ์จากกระจูดในพื้นที่ตำบลพนางตุง มีการพูดคุยถึงกระบวนการทำกระเป๋าสานจากกระจูด ซึ่งเป็นอาชีพหลักของกลุ่ม มีการแบ่งหน้าที่กันทำในกลุ่ม ตั้งแต่การเตรียมวัสดุ การย้อมสี ไปจนถึงการทำกระเป๋าสานและอุปกรณ์ประกอบอื่นๆ วัตถุดิบกระจูดได้มาจากในพื้นที่ และจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช แม้ว่าจะมีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในบางโอกาส แต่แก่นแท้ของการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ยังคงยืนอยู่บนรากฐานของความร่วมมือภายในชุมชน นอกจากนี้ยังมีความพยายามในการเปิดพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่ เพื่อเรียนรู้และมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการขาย เพื่อให้สามารถสืบทอดอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืน ชุมชนทะเลน้อยเผชิญทั้งโอกาสและความท้าทายจากการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการที่สมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการท่องเที่ยว พร้อมการสนับสนุนจากรัฐเพื่อให้ชุมชนพัฒนาอย่างยั่งยืน และในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 คณะวิจัยได้เดินทางไปยังชุมชนหัวเขา ซึ่งมีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยความร่วมแรงร่วมใจของสมาชิก แต่ยังเผชิญปัญหาเรื่องทรัพยากร บุคลากร และงบประมาณ โดยเฉพาะการซ่อมสะพานที่เป็นจุดคอขวดสำคัญ หากได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสม จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนได้ต่อไป ชุมชนท่าหิน ชุมชนตัวอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยตนเอง ผ่านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกมิติ แม้จะเผชิญข้อจำกัดด้านงบประมาณ และแรงงานรุ่นใหม่ แต่หากได้รับการสนับสนุนจากภายนอก ชุมชนนี้จะสามารถเติบโตเป็นแหล่งเรียนรู้ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ระดับจังหวัดได้ในอนาคต โดยเฉพาะการดำเนินกิจกรรมโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โหนดนาเล ที่เน้นอนุรักษ์และพัฒนาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมใน 3 มิติหลัก ได้แก่ ทะเล นา ตาลโตนด ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาและทรัพยากรท้องถิ่นอันหลากหลาย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในย่านเมืองเก่าสงขลา สะท้อนถึงความพยายามของคนในพื้นที่ในการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่กับการรักษาอัตลักษณ์ชุมชน โดยเฉพาะการพัฒนาเมืองเก่าสงขลา เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกมิติ ทั้งการบริหารจัดการท่องเที่ยว การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือผู้ประกอบการ และการสร้างระบบรองรับอย่างยั่งยืน หากสามารถสนับสนุนให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนดำเนินงานได้เต็มศักยภาพ เมืองเก่าสงขลาจะกลายเป็นต้นแบบของชุมชนท่องเที่ยวยั่งยืนได้ในอนาคต เป้าหมายสูงสุดคือ การเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการปรับตัวของชุมชนในแหล่งท่องเที่ยว ให้สามารถรองรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือ อปท. ในเขตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา จะนำข้อมูลไปใช้เป็นแนวทางวางแผนและดำเนินงานในระยะต่อไป ถือว่านี่คือก้าวสำคัญของการท่องเที่ยวไทย ที่ไม่ได้มุ่งเพียงการเติบโต แต่เน้นความยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว